มื้อนี้สาวผู้ไทคิดอยากจะกินลาบงัวกับข้าวเหนียวร้อนร้อนนะจ้า เฮาก็บ่ได้เว้าอิหยังหลายเนาะ เฮาก็ไปหาซื้อเนื้องัวในตลาดเลยค่ะ แต่สาวผู้ไทบ่รู้ดอกว่าลาบงัวมันต้องใส่อิหยังแหน่เนาะ เฮาก็บอกแม่ค้าว่าขอเป็นชุดลาบหนึ่งชุด แม่ค้าก็จัดให้ทันทีเลยค่ะ มีอิหยังก็จัดให้เลย แต่ว่าบอกจำนวนบ่พร้อมว่าเฮาสิเอาจักบาทเนาะ บอกว่าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งชุดว่าซั้น เออ เขาก็จัดให้เรียบร้อย พร้อมกับไปซื้อผักค่ะ แล้วก็ผลไม้เพื่อที่จะเอามาล้างปากตอนเฮากินข้าวเรียบร้อยเนาะ นี่ก็คือเนื้องัวงามๆนะคะ ที่พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นจัดชุดไว้ให้เฮาลาบนะคะ อันนี้ก็เป็นเลือดแล้วก็มีเพี้ยนำค่ะ บัดนี้เฮาก็สิมาซอยนะคะ อันนี้ก็เป็นสะใบายนางแล้วก็ตับเนาะ เฮาก็สิมาซอยสองอย่างนี้ก่อน แล้วก็เอาไปลวกให้มันสุกค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้พักไว้ให้มันเย็นๆ พอเฮาลวกให้มันสุกแล้วก็ไปพักไว้ให้มันเย็น แล้วก็มาลวกไอ้มาต้มนี่ค่ะ เพี้ยนะคะ เฮาก็สิมาต้ม สาวผู้ไทก็สิมาต้มเพี้ยให้มันสุก แล้วก็เอาไปพักไว้ให้มันเย็นคือเก่าจ้ะ หลังจากที่ต้มสองอย่างเสร็จแล้วเนาะ พักไว้ให้มันเย็นก่อนนะคะ สาวผู้ไทก็สิมาฟักฟักเนื้อนี่ค่ะ เนื้อสดๆแดงๆเมื่อกี้นี่ล่ะ เฮาก็สิเอามาฟักเพื่อที่จะเอาไปลวนให้มันสุกค่ะ นี่สาวผู้ไทก็ลวนทุกอย่างให้มันสุกนะคะ เพื่อที่เวลาเฮาเอาไปลาบอะ มันจั่งสิแซ่บเนาะ ลวนแบบนี้แล้วเฮาก็เอาไปพักไว้ค่ะ การที่เฮาลวนเนื้อให้มันสุกแล้วก็เอาไปพักไว้ให้มันเย็น เวลาเฮาเอามาปรุงเฮ็ดกับข้าวมันสิได้แบบว่ารสชาติในการปรุงมันสิบ่เปลี่ยนนะคะ มันก็สิกลมกล่อมไปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ ระหว่างที่เฮารอให้เนื้อมันเย็นพักเย็นไว้สักพักหนึ่งค่ะ เฮาก็สิมาล้างผักไว้รอนะคะ อันนี้ก็เป็นผักที่เฮาสิใช้กับ แล้วก็ผักที่เฮาสิใช้กับลาบเนาะ อันนี้สาวผู้ไทก็ซอยแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สิมีผักไว้สำหรับลาบก้อยของเฮาปกตินั่นล่ะค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเบิ่งค่ะ เนื้อที่เฮาพักไว้มันเย็นแล้วหรือยัง อันนี้ก็เย็นแล้วเนาะ พู้นมีฮอดมดมาซิมไว้ก่อนแล้ว <laughs> แสดงว่ามันนัวมันแซ่บแล้วค่ะ มดเข้าไปกินแล้วเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาปรุงเลยค่ะ เอาน้ำเพี้ยลงไปเลย ตามด้วยพริกผงค่ะ พริกอันนี้ก็บ่เผ็ดปานใดนะค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วหอมๆจ้า ข้าวคั่วอันนี้ก็สาวผู้ไทก็ตำเองใหม่ๆเนาะ กลิ่นอย่างหอมเลยค่ะ นี่ค่ะผงชูรสผงนัวเนาะค่ะ เอาลงไปเลยแบบแซ่บๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา สูตรเด็ดของสาวผู้ไทก็สิใส่ปลาร้าจักหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความนัวความแบบ อื้อหือ กลิ่นหอมๆเลยค่ะ แต่ว่าเออลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ลืมบักนาว <laughs> นี่ค่ะ สาวผู้ไทก็สิบีบบักนาวเพื่อที่จะเพิ่มรสชาติให้มันแบบจัดจ้านขึ้นไปอีก ปรุงเสร็จแล้วก็โคเลโคเลแล้วก็ซิมค่ะ ซิมเบิ่งว่ามันได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วหรือยัง เฮาก็สิมาเติมในสิ่งที่มันขาดไปเนาะ เออ บักพริกก็เติมลงไปเลยค่ะ บักพริกอันนี้บ่เผ็ดเนาะค่ะ เติมเป็นแบบว่าใส่เป็นสองทัพพีก็บ่เผ็ดดอก บักพริกอิหยังก็จั่งบ่เผ็ดฮ้ายค่ะ พอเสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาผักลงไปเลยค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้ซอยไว้เนาะค่ะ ใบบักกูด ใบบักนาวอิหยังแล้วแต่ผู้ใดสิมักเนาะ ซอยลงไปเลยค่ะ นี่ พอซอยเสร็จแล้ว ใส่เสร็จแล้วก็คนคนคนโคเลโคเลโคเล โอ้ย กลิ่นหอมบ่ <laughs> แต่ว่าสาวภูไทหอมมากเลยค่ะ น้ำลายไหลแล้วตอนนี้อยากข้าวแฮงๆค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบงัว โอ้ยกลืนน้ำลายเนาะ ลาบงัวแบบ อื้อหือ หน้าตาเป็นตาแซ่บกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ บ่พอนี่พริกลูกโดดนะคะ กินลงไปเลยค่ะ ไปบัดนี้เราไปกินข้าวนำกันเลยค่ะ แซ่บๆกับลูกโดด อื้อหือ